เตชินได้ลายมาดูดิมาแกะตรงนี้สิ ไหนได้ลาย ใครส่งมาให้ หืม
เอาเวียนเอง
เตชินได้อะไร
เออน้ำเจ้าตัวเองพ่ออุยุเจ้า ตา
เออ
บอกเก่งโปรมัด
โอ้โห
ขอบคุณยังขอบคุณพ่อยัง
เสือกันเอาบอกกันบอกครู
ขอบคุณก่อน นี่ขอบคุณมาทางนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ขอบคุณครับพูดด้วย
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
รถไถ
ได้รถอะไร
อืม
ได้อะไรแกะเอาเตชินแกะเอง
เสือ โอ้ยชาติในเขาเลย
ได้ไหม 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 เตชินหนาวไหม ไม่หนาว <laughs> เตชินได้อะไรให้ทาย เตชินได้อะไร ทายก่อน้
ได
เตชินได้อะไร เตชินคิดว่าอะไร
เสือกันหนาว
อืม
เอ้า
นั่นเสื้อ
เสื้อกันหนาวเลย ดูสิ
นั่นเสื้อ
ได้เสื้อแล้ว
ซื้อเสื้อมาให้ตัวเล็กอีกบ้างมันมีแต่ตัวน้อย
มาเวลด้วย อี
ที่ตัวยากนะ
ยากเลยเนาะกับมือเดียวเนาะ
<laughs> เอาช่วยกันดึง
ทำดู
เอ้ย
เสื้อขาดนะ
เสื้อ
เอ้ยเอาให้ยายแกะ
มีชุดมาเอามาดู นะ
เดี๋ยวอันนี้ อันนี้ ไอ อายาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยายแค่นี้ก็คือดู
เหนียวอีก นี่เหนียวนึบเลย
รู้จัก
ดีดีนะไม่แทงหลาน
<laughs> ดูทางนี้หรอก โอ้เออใหญ่เว้ย
ด
โอ้
ี
นี่
ใส่ได้อยู่ลองใส่ดูสิ ลองใส่ดูก่อนเลย
ไม่ไอรถแมน
ถอด
ใส่ก่อนเลย
ถอดเกงออก
ไอรถแมนดิ
อันนี้มันแข็งดิ อะไร